กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับฟู อยู่กันในวันพุธกับรายการ พุธนี้มีเกมนะครับผมซึ่งเราก็จะหาเกมในมือถือหรือเกมในคอมใน PC มาเล่นกันนะครับซึ่งมีชื่อเกมว่า Lost in Play นะครับ อ้าวกดโหลดมาแล้วนะเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้มีภาษาไทยด้วย เราลองไปทดลองเล่นฟรีกันเลยนะครับเปิดมาหน้าดาวน์โหลดก็จะเป็นลุงมีเขาม่วง ว้าวภาพสวยภาพสวยภาพน่ารักมาก โอ้ มีกบด้วย กบกระโดด คืออะไร กบกระโดดแล้วไงแล้วไงต่อ <laughs> อ๋อให้จิ้มฮะโอ้จับกบไม่โดน โอ้ให้ตายเถอะ อ๋อให้คลิกเดิน โอเค ว้าวโอเค คลิกเดินไปฮะน่าจะเป็นเกมอุ๊ยนก เฮ้ย จะไปไหนนกบ้ามาให้ฉันจับเดี๋ยวนี้ มาให้ฉันจับเดี๋ยวนี้เลยเอา โอ้วันนี้ไอ้หนุ่มหัวฟูมาทางนี้ ผมไม่ใช่หนุ่มครับผมเป็นผู้หญิงว้าวมีตู้โทรศัพท์ด้วยฮะ รับดิ
Palopitica?
ฮัลโหล มึงผู้ใดดิ โอ้ยบักปอบมึงเอ้ย
Slanogabo.
อ้าว เฮ้ย ว่าอะไรอ่ะทุกคนดูเช็คก็มาด่าเราว่าบักปอบอุ้ยเศษกระจก ว้าว เฮ้ยเราเป็นหมี อ้าว ไม่ใช่หมีแล้วฮะ วาดรูปตัวเอง ขำตัวเองทั้งนั้นปะ เอ้ย เฮ้ย อะไร เอ้า หรือว่านี่อาจจะเป็น โลกคู่ขนาน ว้าว ช่วยกาแฟฮะ เอาไงอ่ะกระโดดขึ้นได้ไหมอันนี้ อ๋อนี่ไง ฮึบ ฮึบขอเหยียบหัวหน่อยนะไอ้ยะ อัพ เหยียบหัวหน่อย เออ ได้ถ้วยมาแล้วไม่ใช่ถ้วยปลาแก้วขอโทษ โอ้ได้แก้วมาครบหนึ่งอัน ว่ายังไงลุง ไม่มีอะไรครับลุงมีไอคอนกระเป๋าขึ้นมุมขวานะตอนนี้อุ้ยดอกไม้มันคืออะไรอ่ะ โอ้ puzzle เหรอ นี่ไง ว้าวตัวไร ขอลูบหัวหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ไปซะแล้วนึกว่าพี่จะดุพี่ไม่ดุ พี่ไม่ดุครับพี่แค่ดูน่ากลัว มี ประตูด้วยตรงนี้
Kachubachi kulukun.
โอ้เราต้องการกุญแจปัจจุลักกุลิกกุลิก น่าจะเดินไปหากุญแจครับ Lost in Party เย้ ว้าว ตัวอะไรเมื่อกี้ไปเรื่อยๆ เฮ้ย บัดดี้จู คุณคือไผ่อ่ะ โอ้ ถ้วยกาแฟ โอ้นี่ไง ต้อง3 อันโอ้แล้วก็ถ้วยกาแฟเราวางตรงนี้ฮะ นี่ไงลุง เอาไปเลยจ้า โอ้โอ้ เอ๊ะ โอ้ยอย่างอยู่ในนี่เนาะโอ้นี่มันปากแจ อยากได้ เฮ้ยมีปีกด้วย เย่ได้ปาแจมา ขอบคุณครับลุงกลับไปประตูครับนี่ไง ประตูจ๋าพี่มาแล้วจ้า
Kachubachi kulukun.
ประจุปะจิ กุญแจฮะใช้กุญแจ อ๋อต้องจิ้มครั้งแล้วก็ไขกุญแจ เปิดประตูเลยจ้า เฮ้ย puzzle เหรอ อ๋อ puzzle เฮ้ยเอ๊ะ อะ อะ นี่ไง ปึ๊บ เย่อะไรอ่ะ ขอหน่อยที่รดน้ำมา เปิดได้ไหม ผมว่าน่าจะไปเรื่อยๆตัวนี้ไป บัดนี้ลุงรดน้ำ
Mm-mm.
อันนี้รดน้ำได้ไหมเนี่ย รดน้ำด้วยนะ
Kachukanaluk.
อาจุกดามาฉันจะเติมแล้ว What the fuck โอ้มาใส่แก้วฮะ เติมน้ำให้ครับ อ้าวชนแก้วคำไป ดื่มเพื่อสวัสดิภาพโอ้แซ่บ โอ้โหว้าว โอ้ ลอยได้ เอ้าฝันเหรอเนี่ย เอ้าโอ้โห ฝันทุกคน